สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ หก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวีระธนันท์ ทุมโยมา ตำแหน่งครูสอนคนพิการ กศน.อำเภอพรเจริญ ติดตามพบกลุ่มเป้าหมายคนพิการ และมอบสื่อการเรียนการสอน มอบสิ่งของอำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษาคนพิการ ในวันที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวพรรณวดี หารสาร ตำแหน่งครูผู้ช่วย กศน.อำเภอพรเจริญ ดำเนินการติดตามผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมอบใบงานให้กับนักศึกษา ในวันที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางนพรัตน์ คุ้มบุญ ตำแหน่งครู กศน.ตำบลพรเจริญ มอบสื่อการเรียนให้กับนักศึกษาในพื้นที่ที่ได้รับมอบหมาย ในวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางรุ่งนภา บรรลือ ตำแหน่งครูอาสาสมัคร กศน.อำเภอพรเจริญ มอบสื่อการเรียนการสอน และใบงานให้กับนักศึกษา ในวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวพิราวรรณ สุพร ตำแหน่งครู กศน.ตำบลป่าแฝก จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ให้กับกลุ่มนักศึกษา หลังวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายเลิศมงคล สุยมาศ ตำแหน่งครู กศน.ตำบลหนองหัวช้าง เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการดำเนินการจัดการสอบประเมินเทียบระดับการศึกษามิติความรู้ความคิดครั้งที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับผู้สมัครเข้าร่วมการประเมินดังนี้ ระดับประถมจำนวน แปด คน ระดับตอนต้น เก้า คน ระดับตอนปลาย หก คน รวมทั้งหมด ยี่สิบสาม คน สนามสอบ ณ ห้องประชุมชั้นสอง สำนักงาน กศน.จังหวัดบึงกาฬ ที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวีระธนันท์ ทุมโยมา ตำแหน่งครูสอนคนพิการ กศน.อำเภอพรเจริญ เข้าร่วมการประชุมผ่านระบบซูม เพื่อฟังคำชี้แจงความก้าวหน้าสนับสนุน การจัด กศน.สำหรับคนพิการ และติดตามผลการดำเนินงาน ระดมความคิด วิเคราะห์ปัญหา และแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนาจัดการ กศน.สำหรับคนพิการในพื้นที่ งานการศึกษาต่อเนื่อง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอพรเจริญ พร้อมทั้งคณะครู กศน.แต่ละตำบลทั้ง เจ็ด ตำบล ลงพื้นที่จัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องรูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรระยะสั้นไม่เกิน ห้า ชั่วโมง และจัดกิจกรรมรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตร สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไปให้แก่กลุ่มนักศึกษา งานการศึกษาตามอัธยาศัย นางลินดาหลักทอง เจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ห้องสมุดอำเภอพรเจริญ จัดกิจกรรมร่วมกับครูกศน.แต่ละตำบล จัดโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสอนการทำสื่อการเรียน และจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น ให้กับชุมชนตำบลพรเจริญ เพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชน ให้เข้าถึงห้องสมุดได้ง่ายขึ้น และมีนิสัยรักการอ่าน งานภาคีเครือข่าย ในวันที่ สอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายบรรยงโคตรวงศ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพรเจริญ มอบหมายให้นายทวันรัตน์ รัตนคุณ ตำแหน่งครูกศน.อำเภอพรเจริญ เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการการประชุมวันครบรอบกำนันผู้ใหญ่บ้าน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอพรเจริญ ในวันที่ สาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายบรรยงโคตรวงศ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพรเจริญ มอบหมายให้นายทวันรัตน์ รัตนคุณ ตำแหน่งครูกศน.อำเภอพรเจริญ และนางอุมาพร มาจุรา ตำแหน่งครูกศน.ตำบลศรีสำราญ เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ขยายผลบ้านพี่เมืองน้อง ผนึกสร้างความมั่นคงทางอาหาร ณ ศาลาประชาคมบ้านนางามหมู่ที่ห้า ตำบลศรีสำราญ อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ งานนิเทศและติดตามผล ในวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายบรรยงโคตรวงศ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพรเจริญ พร้อมด้วยครูทวันรัตน์ รัตนคุณ ตำแหน่งครูกศน.อำเภอพรเจริญ และนางสาวพรรณวดีหารสาร ตำแหน่งครูผู้ช่วยกศน.อำเภอพรเจริญ ลงพื้นที่กศน.ตำบลและสรช.ในเขตพื้นที่ทั้งเจ็ดตำบล ได้แก่ ตำบลวังชมพู ตำบลดอนย่านาง ตำบลศรีสำราญ ตำบลหนองหัวช้าง ตำบลสีชมพู ตำบลป่าแฝก และตำบลพรเจริญ เพื่อประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการทั่วไปตำแหน่งครูกศน.ตำบล ครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห หกสิบสี่ ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายบรรยงโคตรวงศ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพรเจริญ พร้อมด้วยนายทวันรัตน์ รัตนคุณ ตำแหน่งครูกศน.อำเภอพรเจริญ และนางสาวพรรณวดีหารสาร ตำแหน่งครูผู้ช่วยกศน.อำเภอพรเจริญ ประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานทั่วไป ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน และครูกศน.ตำบล และพนักงานจ้างเหมาบริการ ตำแหน่งสรช ครูสอนคนพิการ บรรณารักษ์ และเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล โดยสรุปผลการปฏิบัติงานในรูปแบบ PowerPoint และตรวจสอบเอกสารตามตัวชี้วัด ผู้เข้าร่วมการประเมินทั้งหมด สิบเจ็ด คน ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอพรเจริญ กศน.อำเภอพรเจริญ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ